ในอะ
แซนดี้แคม แซนดี้แคม
อุ่นใจวะนะไปลอยกระทงกันนะคะ
แซนดี้แคม
ไอ้ยายตั้งก่อนตั้งก่อนเบาๆเบาๆอ่ามามามา เดี๋ยวกูตับตัดแต่บอกลอยของยาย
ช่วยไหม เอาใหญ่ช่วยไหม
ยายนะ
เล่นเล่นเล่นแหล่ดีแหล่ดี เล่นเล่น เอาไปป่าป่าไปไป
เอามาเอาสวดเร็ว
ป่าตา
ดังเร็วดังดังดังไปจากปาวีเร็ว ช่วยมา ช่วยมาเอาเรื่องเดี๋ยวแม่บอกยังตับช่วยช่วยปักไอ้ไอ้ย่า
แล้วว่าแล้ว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้ปักไปไหนแล้วล่ะ
ว่ายกันว่ายกันวางเร็วว่ายกัน
ฟัง ฟังฟังสี ไปก่อนเร็ว ฟังอยู่สิไปก็ยายฟังหนึ่งสวน
เอายกแล้ว
โอ้ย
เอาว่างแล้ว
ไปไหนแล้วนะ